สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ำหรับในเรื่องของเวลาที่หลายคนรอคอยว่าตกลงแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีมติอย่างไร
ครับ
วันนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าตีตกค่ะปมผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะที่ชงเรื่องที่รัฐสภาเขามีมติห้ามเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
โดยศาลรัฐธรรมนูญเขามีการชี้นะคะว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ช่องของมาตรา 213 ในการดำเนินการได้ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับทางศาลรัฐธรรมนูญฮะได้ออกเอกสารข่าวกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินครับส่งคำร้องขอให้ทางศาลรัฐธรรมนูญฮะ พิจารณานะครับวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ว่านะฮะกรณีที่รัฐสภาเนี่ยมีมติตีความนะครับว่าการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่ 2 นั้นเป็นญัตติทั่วไปต้องห้ามนำเสนอญัตติซ้ำอีกตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภานะครับพ.ศ. 2563 ข้อ 41 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 272 หรือไม่นะครับโดยข้อเท็จจริงตามคำร้องเนี่ยคำร้องแก้ไขเพิ่มเติมคำร้องแล้วก็เอกสารประกอบสรุปนะครับได้ครับนะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินที่เป็นผู้ร้องเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์และก็ดร.บุญส่งชเลธรครับนางบัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์นะครับและก็คณะซึ่งเป็นประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งและเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลจำนวน 17 คนครับ
ค่ะ
กับผู้ร้องเรียนเพิ่มเติมอีก 13 คนซึ่งเป็นประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยผู้ร้องเรียนทุกคนเนี่ยกล่าวอ้างนะครับว่าการที่รัฐสภานะครับมีมติดังกล่าวเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพของผู้ร้องเรียนทุกคนครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2 มาตรา 5 วรรค 1 มาตรา 25 วรรค 3 และมาตรา 27 ครับและขอให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยให้มีคำสั่งยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนครับจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยครับ
ค่ะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 213 ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 46 เป็นบทบัญญัติที่มีเจตนารมณ์ให้ศาลรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลจากการกระทำละเมิดโดยใช้อำนาจรัฐแต่บุคคลที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงสำหรับกระบวนการที่ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 1 ประกอบมาตรา 159 วรรคหนึ่งให้ทางรัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเฉพาะจากบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอและเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา 88 เท่านั้นดังนั้นผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากรัฐสภาต้องเป็นผู้ที่พรรคการเมืองเสนอตามมาตรา 159 วรรคหนึ่งอันเป็นสิทธิเฉพาะบุคคลที่ศาลขออภัยค่ะที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ก่อตั้งขึ้นเป็นหลักการใหม่ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนอกเหนือจากสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยที่บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะในหมวด 3 ขีดเส้นใต้ค่ะเมื่อผู้ร้องเรียนทุกคนไม่ใช่บุคคลที่พรรคการเมืองแจ้งรายชื่อไว้ว่าจะเสนอรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งไม่ได้เป็นบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อต่อรัฐสภาผู้ร้องเรียนทุกคนจึงไม่ใช่บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงไม่อาจจะใช้สิทธิยื่นคำร้องเรียนได้ตามศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 213 กรณีไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 46 วรรคหนึ่งประกอบมีช่องทางในการยื่นคำร้องที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นการเฉพาะแล้วดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ได้ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยเมื่อมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วคำขออื่นก็ย่อมเป็นอันตกไปด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการตั้งต้นที่ผู้ร้องนะครับไม่ใช่เป็นผู้ที่เสียหายโดยตรง
ค่ะ ถูกต้อง
ก็เลยคงจบกระบวนการเลยถ้าไม่สามารถรับการวินิจฉัยได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะและส่วนคนที่ถูกร้องโดยตรงนะคะอย่างล่าสุดคุณพิธาค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็บอกไปแล้วว่าคุณพิธายืนยันว่าเขาจะไม่ร้องศาลรัฐธรรมนูญปมเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำลั่นบอกว่าปัญหาเกิดที่สภาก็ต้องจบที่สภา
ครับ ครับ
โอเคก็ถือจบและเจ้าตัวไม่ร้องก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อแล้วค่ะคุณก้อง
ครับ